เหมือนกัน
จ้า100 กรัม 69 บาท
รวมทั้งเป็นโอกาสที่ให้ผู้บริโภคในพื้นที่งาน Southern Seafood @ Phangnga ภายใต้โครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอัตลักษณ์เมืองใต้ เชื่อมโยงการค้าโลก ปี 2568 กิจกรรมหลักมหกรรมซีฟู้ดและสินค้าเด่นภาคใต้ในวันนี้ ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นคาบสมุทรที่มีทะเลขนาบทั้งสองฝั่ง มีหลากหลายทางชีวภาพ ภูมิปัญญา อัตลักษณ์พื้นถิ่น ศิลปวัฒนธรรม มีสินค้าอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจำนวนหลากหลายรายการ ที่สำคัญมีอาหารทะเลสด อาหารทะเลแปรรูป ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่หลากหลาย กระทรวงพาณิชย์จึงได้จัดสรรงบประมาณ ให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพังงา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตลาดส่งเสริมตลาดในระดับพื้นที่ จัดกิจกรรมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์อาหารซีฟู้ดและสินค้าเด่นของภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดพังงา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ สร้างโอกาสและเพิ่มช่องทางการตลาดไปสู่พื้นที่จังหวัดใกล้เคียง เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการอาหารทะเล
ประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นจุดขาย มีการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมจุดเด่นดังกล่าว ก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะอาหารทะเลที่นำมารังสรรค์เป็นเมนูเด่น และเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยว จะเกิดเป็นการท่องเที่ยวเชิงอาหาร หรือ gastronomy tourism ที่จังหวัดของเราเนี่ยภาคใต้นะครับ สามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวได้ทั้งภูมิภาคสำหรับจังหวัดพังงา มีพื้นที่ที่มีศักยภาพอย่างยิ่ง สามารถเชื่อมโยงสู่การพัฒนาทางเศรษฐกิจร่วมกันระหว่างจังหวัด กลุ่มจังหวัด ภูมิภาค ตลอดจนระดับโลก แต่การจะบรรลุเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ได้นั้น จะต้องผลักดันให้จังหวัดพังงา เป็นฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ครอบคลุมการพัฒนาในทุกมิติในด้านมิติเศรษฐกิจ สังคม คุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อม ที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล
2 1 และนี่ คือการเปิดอย่างเป็นทางการสำหรับกิจกรรม
ถ้าไม่มีหน่วยงานสองหน่วยงานนี้นะคะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะน้องนิวค่ะ
ครับผมดูแลเรื่องความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงความปลอด
ขออนุญาตเชิญชวนนะครับจังหวัดพังงาเราเนี่ยมีสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับมี 4 อย่าง แต่วันนี้เป็นการจัดของภาคใต้เรานะครับก็จะมีการรวบรวม11จังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับที่ไม่ได้รวมภาคใต้ชายแดนนะครับ เราจะจัดงานตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 นะครับจำนวน5 วันนะครับช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยเพราะว่าฝนที่ตกจริงๆก็เป็นช่วงประมาณวันที่ 10 ไปแล้วนะครับวันนี้เรียนเชิญนะครับพวกเรามาชวนกันชิมนะครับแล้วก็ งานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับถึง 2 ทุ่มจริงๆถ้าคนยังเดินไม่เลิกนะครับคนขายก็ไม่เลิกขายเหมือนกันครับก็ยังไงขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากอากาศก็ไม่ร้อนนะครับแล้วฝนก็ไม่ตกเป็นช่วงเวลาดีๆของเรานะครับเรียนเชิญครับก็หัวหน้าส่วนราชการหลายท่านก็มาชิมนะครับคงถึง 3-4 ทุ่มครับวันนี้วันแรกนะครับขอบคุณมากนะครับ
หวานเย็นแล้ว 4:30ครับโอ้นี่เลยของดีห้ามพลาดจริงๆครับโอ้